อ่ะน้องมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบ Pat สามเดือนกรกฎาคมปีห้าสามนะครับ อ่ะน้องลองมาอ่านโจทย์กันเลยดีกว่า โอเคไหม เขาบอกว่ามีนายวิศวกรคนหนึ่งยืนบนตึกโยนลูกบอลออกไปสองลูกถูกปะ ลูกแรกออกไปก่อนด้วยความเร็วสิบเมตรทำมุมห้าสาม อ่าทำมุมสิบเมตรต่อวินาทีทำมุมห้าสามใช่ไหมคือเส้นนี้ถูกปะ เส้นสีน้ำเงินตรงนี้ถูกไหม ถูกไหมเขาปาลูกบอลไปตามเส้นเนี้ย ใช่ไหมครับลูกบอลเคลื่อนที่ตามเส้นนี้ถูกไหมเขาปาทำมุมเท่าไหร่นะพี่ขอใช้สี อ่ะสีน้ำเงินนี่แหละโอเคปะ ถูกไหมทำมุมห้าสิบสามถูกปะ นี่ไง ห้าสิบสาม ถูกไหม แล้วไงอีกครับ แล้วเขาก็บอกว่าหลังจากนั้น เขาทำไมนะ เขา ปาอีกลูกหนึ่งออกไปถูกปะด้วยความเร็วเท่าเดิมเลยคือความเร็วสิบถูกไหม อ่ะพี่ใช้สีแดงกันแล้วกัน เขาปาไปเท่าเดิมเลยถูกปะ นี่ไง ตามแต่แต่แต่เป็นตามเส้นทางนี้ถูกไหมด้วยความเร็วเท่าเดิมเลยคือความเร็ว สิบเมตร per sec ถูกปะเหมือนเท่ากันแต่ต่างกันที่ที่มุมถูกไหมมุมไม่เท่ากันแล้วถูกปะ อันแรกเขาปามุมห้าสามอันที่สองเขาปามุมสามสิบเจ็ดถูกปะครับ อ่ะ นี่ ถูกไหมสามสิบเจ็ด แล้วโจทย์เขาถามว่าอะไรครับ โยนลูกบอลลูกที่สองหลังจากโยนลูกบอลลูกแรกไปกี่วินาทีถูกไหม อ่าน้องครับ step การทำโจทย์คืออะไรนะพูดครั้งที่สามแล้วคือ อ่านโจทย์วาดรูปและขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์ถามถูกปะเราอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บรูปเขาวาดให้แล้วพองั้นขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์ถาม เรียบร้อยแล้วถัดมาคือการวิเคราะห์แล้วครับน้องวิเคราะห์ยังไงดี ข้อนี้เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุสองก้อนถูกปะโอเคไหม มองออกไหมทำไมเป็นสองก้อนก็เห็นปะมีลูกบอลสีน้ำเงินกับสีแดงถูกไหมเพราะงั้นแน่นอนถ้าเป็นการเคลื่อนที่แบบสองก้อนถูกปะ concept คือการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของการเคลื่อนที่ถูกไหมครับ ถูกไหม concept เหมือนข้อเหมือนข้อที่แล้วเลยข้อปีห้าสี่ครับใช่ปะ คือ concept คือวิเคราะห์ความสัมพันธ์ถูกปะ วิเคราะห์ความความสัมพันธ์ของการเคลื่อนที่ถูกไหม วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของการเคลื่อนที่ อ่ะน้อง ถ้าน้องยังมองไม่ออกนะครับ พี่ก็วาดรูปให้มันละเอียดกว่านี้นิดนึงคือพี่สมมุติว่าให้มันชนกันที่ตำแหน่งนี้กันแล้วกันเห็นปะ อ่ะพี่ก็วาดพี่ก็ต่อเส้นโค้งมาถูกปะ เราอาจจะไม่ต้องต่อละเอียดแบบพี่ก็ได้นะเราจะต่อคร่าวๆก็ได้นะเห็นปะอ่ะสมมติพี่ต่อเส้นโค้งออกมาปื๊ดแล้วพี่ให้มันชนกันที่ตำแหน่งนี้ เนี่ย มันจะชนกันที่ตำแหน่งนี้ถูกปะ น้อง พิจารณาสิ ไอ้การชนตำแหน่งเนี้ย มันจะมีความสัมพันธ์อะไรกันบ้างครับ การที่สีแดงกับสีน้ำเงินจะมาชนกันได้เนี่ย อ่า แน่นอน ระยะในแนวดิ่งต้องเป็นยังไงอะ เท่ากันถูกปะนี่ไงระยะตรงเนี้ยของสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยเท่ากันปะ เท่ากันถูกปะ เพราะงั้นพี่อ้างเลยได้ไหมว่าการกระจัดในแนวดิ่ง กับในแนวราบต้องเป็นยังไงกัน เท่ากันถูกปะพี่ขอให้เส้นสีน้ำเงินเป็นลูกที่หนึ่งกันแล้วกันนะ โอเคไหม อันนี้เป็นลูกที่หนึ่งอันนี้เป็นลูกที่สองกันแล้วกันโอเคปะ เพราะฉะนั้นพี่อ้างเลยได้ไหมว่าการกระจัดในแนวดิ่งของลูกที่หนึ่งกับลูกที่สองต้องเป็นยังไงกัน เท่ากันถูกปะ พี่อ้างเลยนะ การกระจัดในแนวดิ่ง ของลูกที่หนึ่ง ต้องเท่ากับการกระจัดในแนว ดิ่งของลูกที่สองตามทันปะครับ อันนี้คือเงื่อนไขแรกเลยถูกไหม โอเคไหม อ่ะถ้าน้องมองไม่ออก ถ้าน้องคิดว่ามันมีแค่เงื่อนไขเดียวทำไงครับ น้องก็ ไม่ต้องรอช้าครับ น้องก็แทนค่าเลยถูกปะ อ่ะน้องครับ แต่คราวนี้น้องต้องระวังนิดนึง มันเป็นการที่ในแนวดิ่งถูกไหม ถูกป่ะ เราพิจารณาในแนวดิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการพิจารณาในในแนวดิ่งเนี่ย น้องควรจะกำหนดทิศทางก่อนทุกครั้งนะครับ พี่ขอกำหนดให้ทิศลงเป็นบวกก็แล้วกัน โอเคป่ะ อีกทีนะครับ คือถ้าเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งเนี่ย น้องควรจะกำหนดทิศทางทุกครั้ง จริงๆ ทั้งแนวดิ่งแนวราบแหละครับ น้องควรจะกำหนดทิศทาง แต่ในแนวราบมักไม่ค่อยเจอปัญหาเท่าไหร่ แต่ในแนวดิ่งเนี่ยครับ มันจะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นนะครับกำหนดทิศทางเอาไว้ก่อนกันเหนียวดีกว่า โอเคปะพี่กำหนดให้ทิศลงเป็นบวกก็แล้วกัน น้องจะให้ทิศขึ้นเป็นบวกก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน แต่สุดท้ายแล้วคำตอบต้องเท่าเดิม เท่ากัน โอเคไหม อ่ะ ดู พี่ให้ทิศลงเป็นบวก เพราะฉะนั้นจากเงื่อนไขที่หนึ่ง น้องอ้างเลยครับ S ในแนวดิ่งของลูกที่หนึ่งคือลูกสีน้ำเงินเนี่ยหายังไงนะ การเคลื่อนที่ในแนวดิ่งเป็นการเคลื่อนที่ภายใต้ความเร่งถูกปะน้องต้องนึกถึงไอ้ห้าสมการ ไอ้ห้าสูตรอันนั้นถูกปะ ข้อนี้ใช้สูตรไหนครับ S เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองถูกไหม S เท่ากับ u หนึ่งถูกปะ t u ดิ่งด้วยถูกไหม พี่ขอเขียนเป็น u ดิ่งหนึ่งกันแล้วกันเขียนปะ u ดิ่งหนึ่ง คูณกับ t หนึ่งถูกไหม แล้วก็บวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง g t หนึ่งกำลังสองถูกปะ ต้องเท่ากับ s ดิ่งสองก็เหมือนกันถูกปะ ก็คือ u ดิ่งของสองถูกไหม u ดิ่งสองคูณกับ t สองถูกปะ แล้วก็บวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง g t สองกำลังสองถูกไหม น้องครับคำถาม t หนึ่งกับ t สองเท่ากันไหมครับ ไม่เท่าแล้วถูกปะเพราะว่าเขาไม่ได้โยนพร้อมกันแล้วถูกไหมเขาโยนลูกที่หนึ่งไปก่อนลูกลูกที่สองถึงตามถูกปะเพราะฉะนั้น ที หนึ่งกับ ที สองนี่ไม่เท่ากันแล้วถูกไหมครับ โอเคไหมเพราะงั้น t น้องไม่สามารถเอา t ตัดตลอดได้นะโอเคปะ เพราะเพราะเวลามันไม่เท่ากัน ที หนึ่งกับ ที สองมันไม่ใช่เวลาเดียวกันถูกปะครับ โอเคเนาะอีกที เราโยนลูกบอลลูกที่หนึ่งออกไปก่อนถูกไหมเขาโยนลูกที่สองตามแน่นอนว่าการเคลื่อนที่เนี่ยของลูกไอ้สีฟ้าเนี่ยที่มันโยนไปก่อนมันต้องใช้เวลามากกว่าไอ้สีแดงอยู่แล้วถูกปะ โอเคไหมเพราะงั้น ที หนึ่งกับ ที สองไม่เท่ากัน เสร็จปุ๊บถ้าน้องยังมองไม่ออกน้องแทนค่าครับ u ดิ่งหนึ่งคืออะไรครับคือ u ดิ่งหนึ่งก็คือความเร็วที่เขาบอกถูกปะแต่ความเร็วที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสิบเมตรต่อต่อวินาทีถูกไหม แต่มันเป็นในทิศเฉียงเฉียงถูกปะ แต่เราต้องการในแนวดิ่งน้องก็จัดการ แตกมันออกถูกไหมก็คือแตกเข้าแนวดิ่งกับแนวราบถูกปะแตกเข้าแนวดิ่งอย่างเงี้ยแตกเข้าแนวราบอย่างเงี้ยถูกไหม โอเคไหมเพราะฉะนั้นการแตกเข้าแนวดิ่งของ u หนึ่งก็คือไอ้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยคืออะไรครับคือ สิบ แตกชิดมุมใช้ cos ถูกปะแตกเข้าแนวราบชิดมุมใช้ cos แตกเข้าแนวดิ่งห่างมุมใช้ sin ถูกไหมครับสิบ sin ห้าสิบสามถูกปะ ตามทันไหมครับ โอเคไหมนี่ไงสิบอยู่นี่ถูกปะเส้นสีน้ำเงินถูกไหมอันนี้เราคิดเส้นสีน้ำเงินถูกปะสิบ sin ห้าสิบสามถูกปะแตกห่างมุมใช้ sin คูณ ที หนึ่งถูกไหมครับเท่ากับหนึ่งส่วนสองเอ้ยโทษบวกถูกปะ บวกเศษหนึ่งส่วนสอง g เป็นสิบถูกไหมครับแล้วก็ ที หนึ่งกำลัง สอง เท่ากับ u ดิ่งสองครับเหมือนเดิมถูกป่ะ u ดิ่งสองไอ้สองนี่คือเส้นสีแดงแล้วถูกไหม u ดิ่งสองก็คือเส้นสีแดงเนี่ยแตะเข้าแนวดิ่งถูกป่ะ โอเคไหมเพราะฉะนั้น s ในแนวดิ่งเอ่อ u ดิ่งสองคืออะไรคือสิบ sin เท่าไหร่แล้วสามสิบเจ็ดแล้วถูกป่ะ ตามพี่ทันนะครับ ที สองถูกไหมโอ้โทษเอาใหม่ สิบ sin สามสิบเจ็ดถูกปะ คูณกับ ที สองถูกไหม แล้วก็บวกกับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ g เป็นสิบถูกปะครับสิบ ที สองกำลังสองโอเคไหม น้องที่พี่เขียนถูกหรือผิดครับ ผิดถูกปะเพราะนี่ไงนี่ไงน้องอย่าลืมสิ การคิดในแนวดิ่งทุกครั้งเนี่ยน้องต้องระวังเรื่องทิศทางเสมอเห็นปะครับพี่เลยบอกว่าให้เราสมมุติเครื่องหมายถูกไหม นี่ไงเราสมมุติให้ทิศลงเป็นบวกถูกปะเพราะงั้นเราต้องมาดูด้วยว่าไอ้ปริมาณ U G พวกเนี้ย มันถูกต้องตามทิศที่เราสมมติไว้หรือยังเห็นปะครับเราให้ทิศลงเป็นบวกถูกไหมแต่ U ดิ่งมีทิศ ขึ้นเพราะฉะนั้น U ดิ่งต้องเป็น ลบโอเคปะ ลบ โอเคไหมเพราะ u ดิ่งมีทิศขึ้น โอเคไหมครับ น้องลองไปทำเองก็ได้นะครับ น้องลองให้ทิศขึ้นเป็นบวกดู ถ้าน้องให้ทิศขึ้นเป็นบวกปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น อีกทีนะ ถ้าเราให้ทิศขึ้นเป็นบวกปุ๊บ u มีทิศขึ้น เพราะงั้น u เป็นบวก แต่ g มีทิศลงถูกปะเพราะงั้น g เป็นลบถูกไหมในกรณีที่เราให้ทิศขึ้นเป็นบวก แต่ในกรณีนี้เราให้ทิศลงเป็นบวก เพราะงั้น g ก็เป็นบวก u ก็เป็นลบ โอเคปะเสร็จปุ๊บน้องก็ไปแทนค่านะครับ แล้วน้องจะพบว่ามันแก้ไม่ได้ เพราะมันติดสองตัวแปร มันติด ที หนึ่ง มันติด ที สอง ถูกไหมเห็นปะติด ที หนึ่ง ติด ที สอง น้องมีสมการเดียว แต่น้องมีสองตัวแปร น้องแก้ได้ปะล่ะ ไม่ได้ถูกไหม ไม่ได้นั่นแปลว่าอะไร นั่นแสดงว่าเงื่อนไขในการเคลื่อนที่เนี่ยมันยังไม่พอถูกปะแสดงว่ามันต้องมีอีกเงื่อนไขหนึ่งแน่ๆถูกไหม เพราะอะไร น้องสังเกตปะครับ เงื่อนไขหนึ่งก็จะได้สมการหนึ่งถูกปะแต่สมการเนี้ยมันแก้ไม่ออก เพราะงั้นแสดงว่าการเคลื่อนที่นี่มันต้องมีอีกเงื่อนไขหนึ่งถูกไหมในการสร้างสมการ เพราะมันพอมันมีเงื่อนไขปุ๊บจะเกิดอีกสมการหนึ่งขึ้นมา มันถึงจะเอามาแก้ไอ้สมการตัวนี้ได้ถูกปะครับ โอเคไหมเพราะงั้นเรามาวิเคราะห์กันอีกเงื่อนไขหนึ่ง น้องเห็นอะไรบ้างครับ น้องต้องเห็นดิ มุม ห้าสิบสาม กับมุม สามสิบเจ็ด มันบวกกันได้ เก้าสิบ องศาพอดีไหม พอดีถูกปะการที่มุมมันบวกกันได้ เก้าสิบ องศาพอดีเนี่ยนะครับ คืออะไร คือแปลว่ามันจะไปได้ไกลเท่ากันเห็นปะนั่นคือ S ในแนวราบ ระยะทางในแนวราบของลูกที่หนึ่ง กับระยะทางในแนวราบของลูกที่สองต้องเท่ากัน โอเคไหมจำไว้เลยนะครับ ถ้ามุมมันบวกกันได้ เก้าสิบ นะ ระยะทางในแนวราบเนี่ยมันจะไปได้ไกลเท่ากัน โอเคปะก็คือ S ราบของลูกที่หนึ่งเท่ากับ S ราบของลูกที่สอง เพราะฉะนั้นน้องอ้างเลยครับ S ราบของลูกที่หนึ่งเท่ากับ S ราบของลูกที่สองถูกไหม การเคลื่อนที่แบบ projectile ในแนวราบเป็นการเคลื่อนที่แบบความเร็วคงที่ถ้าไม่มีแรงต้านอากาศถูกปะเพราะฉะนั้นถ้าเคลื่อนที่แบบเร็วคงที่ปุ๊บสูตรให้ใช้มีแค่สูตรเดียวคือ S เท่ากับ วี ที โอเคปะอ่ะน้องอ้างเลย S เท่ากับ วี ที ถูกไหม S ราบอันที่หนึ่งก็คือ S ก็คือ U ราบถูกไหมของลูกที่หนึ่งคูณอยู่กับ ที หนึ่งถูกปะเท่ากับ U ราบของลูกที่สองคูณอยู่กับ ที สองถูกไหมแล้วน้องก็แทนค่าครับ U ราบของอันที่หนึ่งถูกปะเหมือนเดิมเขาให้ U เป็นสิบมาถูกไหมแต่เป็นแนวเฉียงเราต้องแตกให้เข้าแนวราบถูกปะแต่เข้าแนวราบเป็นการแตกชิดมุมใช้ cos ถูกไหมสิบ cos ห้าสิบสามถูกปะคูณกับ ที หนึ่งต้องเท่ากับ u ราบอันที่สองก็คือเส้นสีแดงถูกไหม u เป็นสิบแต่เข้าชิดมุมสิบ cos สามสิบเจ็ด คูณ ที สอง ถูกปะเป็นสมการที่สองเห็นไหมครับน้องมีสองสมการน้องมีสองตัวแปรเห็นป่ะมี ที หนึ่ง มี ที สอง มีสองสมการเพราะฉะนั้นน้องสามารถแก้สมการได้แล้วครับน้องแก้สมการน้องไปแก้เองนะน้องจะใช้วิธีการไหนก็ได้น้องจะย้ายไอ้ก้อนนี้ลงไปหารฝั่งนี้แล้วน้องจะได้ ที หนึ่ง อยู่ในรูปไอ้เบิร์กเบิร์กคูณกับ ที สอง ถูกปะแล้ว ที หนึ่ง กลับไปแทนในสมการที่หนึ่งแล้วคิดเลขก็ได้นะครับพี่ไม่คิดให้ดูนะพี่จะคิดให้สุดท้ายน้องจะได้ ที หนึ่ง ออกมาเป็น หนึ่งจุดหก วินาที และน้องจะได้ ที สอง ออกมาเป็น หนึ่งจุดสอง วินาที โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามว่า โยนลูกบอลลูกที่สองหลังจากโยนลูกแรกออกไปเท่าไหร่ น้องดูดิดูคำตอบมัน make sense ถูกปะเราโยนลูกแรกออกไปก่อนนั่นแปลว่าลูกแรกต้องใช้เวลามากกว่าอยู่แล้วถูกปะครับเพราะงั้นหลังจากโยนเท่าไหร่โจทย์ถามก็คือเอา ที หนึ่ง กับ ที สอง มาลบกันเพราะฉะนั้น ต้องโยนหลังจากโยนลูกแรกเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหก ลบ หนึ่งจุดสอง ถูกปะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ วินาที โอเคไหมเพราะงั้นข้อนี้ก็ตอบ ศูนย์จุดสี่ วินาทีโอเคป่ะครับ น้องจะสังเกตนะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ของวัตถุสองก้อนโอเคป่ะเห็นไหมเพราะงั้น concept สำคัญเลยของการเคลื่อนที่วัตถุสองก้อนเนี่ยคือน้องต้องหาความสัมพันธ์มันให้ได้ถูกป่ะว่าไอ้วัตถุสองก้อนเนี้ยมันมีความเคลื่อนมันมีการเคลื่อนที่สัมพันธ์กันยังไงโอเคป่ะเมื่อน้องได้ความสัมพันธ์ของมันปุ๊บน้องก็เอาเอาความสัมพันธ์อันนั้นเนี่ยมาตั้งเป็นสมการแล้วน้องก็แทนค่าโอเคป่ะครับหลักการจะคล้ายกับข้อปีห้าสี่เลยเนาะเห็นไหมครับน้องสังเกตไหมครับข้อสอบเนี่ยมันก็จะวนๆอยู่แบบนี้ครับแต่แค่จะเปลี่ยนรูปแบบไปโอเคป่ะสำคัญเลยคืออะไร คือเราต้องวิเคราะห์ให้เป็นโอเคป่ะครับน้องไม่ต้องไปจำหรอกนะว่าไอ้แบบนี้แบบนี้เป็นยังไงเนี่ยแต่ขอให้น้องวิเคราะห์ให้เป็นก็พอ หลักการที่ง่ายที่สุดเลยนะครับคือให้น้อง นึกภาพโอเคป่ะนึกเป็นภาพ โอเคเนาะ น้องก็ลองทำดูนะครับโจทย์แบบนี้มีอีกเยอะมากนะครับ ลองทำดูโอเคเนาะ